พยาบาลนะ
ป้าลองสิลอง
ชีวิตจริงอะพี่โนดเดี๋ยวก็เกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์บอก
ป้าลองพูด ป้าลองพูดตามเขาสิเขาจะรู้เรื่องป้าลองดูป้าลอง
โอ้ยเลียนแบบก็ไม่ได้คุณจะเลียนแบบเขาสิ
ป้าก็ลองสิ
พระสงฆ์สั่งให้มาหลายเรื่องเลยนะ
เออ
คนมันตายถือปืนกันหมดเลยเพื่อนพี่โนด
ลองดูลองดู เนี่ยทำเสียงเขาสิ ดูสิเร็วเดี๋ยวไปกินข้าว เออเออ
เย้
เออ เออเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเยี่ยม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 
พูดภาษานี้ก็เป็นพยาบาลนะ เย้
เออ ไม่ได้คำด่าไม่ได้
ชีวิตแต่ชีวิตจะเกิดขึ้นนะพระสงฆ์ก็สั่งมา
คำด่าไม่ได้ เออคำด่าไม่ได้ป้าเออเนี่ย
มึงไม่ใช่มนุษย์เลยนะ
มนุษย์พระมนุษย์มนุษย์
เจ๊จุกเจ้าหนาดำในมนุษย์นี่ก็เกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์บอก
เออเออ เออเออ
พวกนี้พระสงฆ์จะสับ
ดูดิดูดิ
เออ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 
ปากสตีน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ด่าไม่ได้ป้า
เฮ้ย ยิงนะชีวิตกูนะจริงๆนะตำรวจบอกหมดเลยนะ
ป้าอย่าด่าป้า ป้าพูดเหมือนเขาสิป้าเดี๋ยวเรา
คนมันตายหมดที่จะแอบมายิงคนในบ้านนี้เขามองหน้ามนุษย์รู้
เร็วๆจะกินข้าวไหมจะกินข้าวไหมเร็วๆ
กินสิเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมโนด
ก็เร็วๆสิป้าเร็วๆได้ไป
ต้องเรียนแบบเขาเนี่ย
เออพูดแบบเขาสิ
พูดไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เฮ้ย
ไปเหยียบขาเขาทำไม
โอ้ยเดี๋ยวมากันจริงแล้วชีวิตคนแถวนี้เขาพูดกันหมดเลยเพื่อนพี่โนด